สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มีรถแปลกๆนะคะมา ส่งย่าพานะคะพ่อแม่พี่น้อง มาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้ว ไปตั้งแต่ตีห้านะคะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ฝนตกนะคะ ฝนตก ตั้งแต่ตีสามตีสี่นะคะ โอ้ย ได้ขนาดบ่เนี่ย
ไม่กระติกฟ้า
โอ้ย กระติกปลาโอ้ยโอ้ยโอ้ยลืมกระติกปลา
กระติกฟ้าไปลงเลย
โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเกิดอะไรขึ้นย่าพาลืมเอากระติกปลานะคะ โอ้ยพูนาพูนาไปไปไปคอยไปคอยไปโอ้ยเกิดอะไรขึ้น <laughs> พ่อแม่พี่น้องป้องปลาเอ้ยย่าพาลืมกระติกปลา ป้าออนกะพอดีมาพักเที่ยงกินข้าวเด้อพ่อพี่น้อง เผอิญว่ามื้อนี้กะ เฮ็ดกับข้าวตอนเช้าให้ปูเนาะผัดกะเพรานะคะ หมูแล้วก็ใส่กุ้งด้วยนะคะพ่อแม่พี่น้อง ย่าพาก็ไปหาปลานะคะ ไปตั้งแต่ตีห้านะคะพ่อแม่พี่น้อง ดูสิคะเนี่ย อะไรย่าพา เครื่องทำมาหากินเรา อุ้ยผุนน่ะสวิง นี่เพียบเลย แม่นยังอันนี้อืมหมักหอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหมักหอยเด้อพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวปอนสิถ่ายเห็นเห็นเด้อค่ะเด้อตอนนี้บรรยากาศแดดจ้า ฝนหญ้าก็ได้ ได้กระติกปลามาแล้วเดี๋ยวถ่าเบิ่งเด้อถ่าเบิ่งไกลๆอู้ลืมยังบ่ลืมลืมกระติกปลาพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมาดูนะคะพ่อแม่พี่น้องปลาโอ้โถ พุ่นน่ะ หากินมานี่ลีนี่แม่ใหญ่ไปแต่ตีห้า โปโทโปโทปะทังกะละมังแตก ปลาโดนะคะปลาโด โอ้ย่าบอกว่าปลาโด
ลูกน้อง
ปลาโดน้อยว่าท่านพ่อแม่พี่น้องนี่เด้อ ปลาตัวนี้ก็สิได้โลพอได้เบะโลกลัวพอได้เบะเอ้ย แต่ปลาใหญ่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พูน่ะ ปลาโดตัวโบรเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง
ข้าวมันเต้นท่วมไปเลย
ว้าว ไปหาอยี่ไสก่อนนี่
นี่น้อง คุณ
บ้านใดก่อน
มันน้องพ่อ
บ้านน้องพ่อบ้านน้องพ่อ โอ้ยปะโทปะทังตายเลยนี่นี่พ่อแม่พี่น้อง
จะใจ
ยาผ้าบอกว่ามันเหย้าแล้วมันมาติดสวิงบ่แม่โอ้โธ่ขันแม่นบ่เหย้ากับแม่นบ่ติดสวิงกับแม่นบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ฝีมือย่าพาล้วนๆนะคะ
ก็ดูหน่อย
อืม ปลาโดน้อยว่าสั่นอันนี้ก็หอยนะคะ หอยก็ได้กระมังหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้อง ได้แกงหม้อใหญ่ๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง ถ้าช่างก็ประมาณโลเกือบสองโลนะคะ หอยหอยจุ๊บหอยจุ๊บ นะคะพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
ปะโทปะทังกระมังแตก
ลงข้าวเดียวป๋า
นี่ก็ปลาขาวน้อยนะคะปลาแข็งปลาหัวแข็งเนาะ นี่ปลาหัวแข็งพ่อแม่พี่น้อง แม่นบ่แม่ปลาโคล่ามเนาะนี่เนาะ
ปลาหัวแข็ง
เออปลาหัวแข็งลาบนะแม่เนาะพูดถึงอะนะ ลาบแล้วลาบเปี้ยแล้วก็ครัวนะแขนโจโก้เพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้องนี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน มื้อนี้ไปหาปลามันมันอีกแล้วยาผ้าแม่ได้ปลาปลาโดน้อย คันบ่ตายก็เป็นสิบ่ได้ติดคันบ่ติดสวิงอะเนาะ
แต่จากหัวอีก
มันเหย้าแล้วอะสันมันเลียนมาเข้าสวิง เทวดาประทานปลาตัวใหญ่มาย่าภาก็ขอบคุณนะคะ คุณ เอฟ ซี ย่าภาก็กลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ ลงรถก็ลืม ปลา ถังปลากระติกปลาพอแม่พี่น้องแลนน้ำรถ อืมเหย้าแดดเหย้าฝนกับพอแห้งแล้วก็มาแลนน้ำรถอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอเงิดอีหลีหลายอืม
คือกระตาฝาเนาะ
ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
บ้านนี้
เดี๋ยวป้าออนก็จะกินข้าวกลางวันก็จะไปทำงานเหมือนเดิมนะคะ
น้องชายเจ้าของเลย โอ้ยด้วย
ฮะ
น้องชายเจ้าของเนาะ
เจ้าสิไปตื้อกันนะบัดนี้
มือไม้
โอ้น้องซาข่อยกับ คันมันแห้งค่ะกะลงเด้อเห็นแนมเห็นตัวปลาไหม
จังหวะที่ซึกเลยมาเลิกถึงแล้ว
น้องน้องปลาข่อยนะนะน้องซาข่อยก็น้ำใสติงหลิงเห็นปลาลอยดุงแดงดุงแดงดุงแดงอยู่ อืม อย่าลืม อย่าลืม อืม
เมื่อเช้าแล้วไปลงบ่อ้
โอ ผลึกผลือค่าน้องเท่าไรมือนี่
บาท
ร้อยหนึ่งบุ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เศร้าเด้อบัดเด้อเป็นน้องสุดท้ายเด้อบัดไม่ต้องไปเด้อบัดนี้
เอามาเทศนา
อืม
นั่ง
ได้ยินบ่พ่อพ่อเศร้าเมื่อยบัดนี้เออ
เจ้าแล้วไปหาสอนน้ำหมู่บ้านเฮา บ่ได้เอาน้ำแข็งไปนำจะว่าจะมันเน่า
โอ้ กระติกบักใหญ่บักเตบ่น้ำแข็งไปนำ
อืม
ก็ขอบคุณนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจ
แห้งห้อย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะย่าก็กลับมาจากหาปลานะคะ บ้านยังเกาะไก่ถึงห้องยากแถวบ้าน
น้องพ่อน้องพูน
บ้านน้องพอก น้องพอก น้องพูน
เออ
ฝากทั้งคำตะกร้าอันบ่
นาลาฝากมันทับตะกร้าแหละ
บู๊ยค่าน้ำมันรถเอาเท่าไหร่บ่เนี่ย
มันบ่ได้เอาน้ำ
โอ้
ไปเป็นกุจิ้มก็บ่ได้เอา
อืมพุ่นน่ะ โอ้ยคันบ่แม่นบ่ได้ปลาคอใหญ่แหละแม่นบ่คุ้มเลยเนาะเบเนาะ
เออ มันยังบ่ได้
เออ
แต่ของบ่ได้
คันแม่นเจ้าบ่ได้ปลาอันปลาคอปลาคอยังเกาะปลายังเกาะ
ปลาโด
เออปลาโดตัวนี้ก็แม่นสิบ่ได้แหละบ่คุ้มเลย
ลูกปลาโด อืม
หนึ่งนะแม่เนาะ
อันละ
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องปู่ผ่องย่าพาแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขยันมันอีหลีรอบัดนี้ ไปบ่อสุดท้ายเด้บัดนี้บัดนี้ก็สิหาอยู่หากินน้ำให้น้ำหน้าเจ้าของน้ำสาเจ้าของอยู่หน้าบัดนี้
เดี๋ยวก็
ปู่ผ่องกะ
ไปเต้จากหัวเลยเนี่ย
อยู่กับ
เอาสวิงแดดแดดเขา
บ่าวมืด
ยกขึ้นเอาว่ะ
เมื่อเช้านี่ก็ป้าออนก็เฮ็ดแนวกินให้แล้วก็ให้ลุงเสือหาให้เพิ่นกิน ฝนก็ตกเพราะฝนโอ้ยคนละคืนน้ำเจ้าหอมหอม
ฮันแรกฟ้าก็ห้องแห้งว่าจะบริตึก
อืมนั่นแล้ว นั่นแล้ว
ผ้าสื่อบัตร
ฝนอ่ะ บัตรก็ร้อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ย
โอ้ย
จะเบิ่งในคนนั่นรถกับ